จะบอกเธอยังไงดีนะ ว่ามีคนเขาคิดถึง ว่ามีคนเขาเป็นห่วง อยู่ไม่ไกลไม่ไกล แต่จะบอกจะคุยกันตอนไหน เพราะใครๆก็รุมล้อม ฉันก็เพียงได้แค่มอง ส่งยิ้มให้เธอไกลไกล อยู่ที่ไหน หัวใจก็คิดถึง ไม่เคยหึงหรือห่วง ไม่อิจฉาคนใกล้เธอ แค่ชื่นใจทุกครั้งที่เห็นหน้าเธอ อยากส่งยิ้มให้เธอทุกวัน คนน่ารัก ใครๆก็คงอยากรัก ถ้ามันไม่ผิดมากนัก ฉันขอรักเธอได้ไหม เธอไม่รู้ ไม่รัก ไม่เป็นไร แค่มีเธอในใจ ก็พอ แค่อยากมีคนน่ารักไว้รักสักคน